สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการนำข้อมูลจาก Database นะครับ ขึ้นมาแสดงผลที่ Node Red นะครับโดย โดยในลำดับแรกนะครับ ให้เรามาสร้างในส่วนของฐานข้อมูลก่อนนะครับ อันนี้ผมได้สร้าง Database ขึ้นมาแล้วนะครับ ชื่อ เอช ไอ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะมาสร้างในส่วนของ Table นะครับ ผมจะให้ชื่อ Table นี้ว่า Data นะครับ ผมจะให้มีอยู่ด้วยกัน สาม คอลัมน์นะครับ แล้วก็กด go นะครับ คอลัมน์ที่หนึ่งนะครับ ผมจะให้เป็น ไอ ดี นะครับ คอลัมน์ที่สองนะครับ ผมจะให้เป็น temp นะครับ คอลัมน์ที่สามนะครับ ผมจะให้เป็น humidity นะครับ อันนี้เป็น temperature นะครับ ลำดับต่อไปนะครับ ตรง type นะครับ ไอ ดี ผมจะให้เป็น int นะครับ ส่วน ส่วนตรง temperature นะครับ ผมจะให้เป็น float นะครับ humidity นะครับ ผมก็จะให้ type เป็น float เหมือนกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ไอ ดี นะครับ ผมจะให้สร้างเป็นตัว auto increment นะครับ ก็คือเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ นับไปเรื่อยๆ โดยที่จะไม่ให้ตัวเลขซ้ำกันนะครับ หลังจากนั้นผมก็กด save นะครับ ในลำดับต่อไปนะครับ ผมจะเพิ่มตัวอย่างของข้อมูลนะครับ ที่อยู่ใน Database นะครับ โดยมาที่ Insert นะครับ หลังจากนั้นผมใส่ข้อมูลเข้าไปนะครับ Temperature นะครับ ผมจะใส่เป็น สี่สิบห้าจุดแปด นะครับ ส่วน Humidity นะครับ ผมจะใส่เป็น แปดสิบเจ็ดจุดเก้า นะครับ ข้อมูลที่สองนะครับ ผมจะจะใส่เป็น Temperature นะครับ เป็น ห้าสิบเจ็ดจุดหก นะครับ ส่วน Humidity นะครับ ผมจะใส่เป็น แปดสิบเก้าจุดแปดห้า อ่า แบบนี้ก็ได้นะครับ ใส่เป็นทศนิยมสองตำแหน่งก็ได้นะครับ อ่า จากนั้นนะครับ ให้กด go ตรงนี้นะครับ ข้อมูลเหล่านี้นะครับ ก็จะเพิ่มเข้าไปใน Database ของเราแล้วนะครับ ให้เรามากด browse ดูข้อมูลนะครับ จะเห็นว่า อ่า มี ไอ ดี สองตัวแล้วนะครับ หนึ่งกับสองนะครับ จะมีข้อมูล temperature และก็ humidity สองค่านี้นะครับ ในลำดับต่อไปนะครับ ให้เรามาที่ Node Red ของเรานะครับ โดยที่เรานะครับจะต้องไปดาวน์โหลดโหนดเสริมขึ้นมาก่อนนะครับ ให้มาที่ขีดสามขีดตรงมุมขวานี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ กดมาที่ Manage Palette นะครับ หลังจากนั้นมาที่แท็บ Install นะครับ พิมพ์ค้นหานะครับ MySQL นะครับ อ่า เราก็จะเจอ Node Red Node ขีด Red ขีด Node ขีด MySQL ตรงนี้นะครับ ให้เรากด install ไปนะครับ อันนี้ผมติดตั้งไปแล้วนะครับ ก็จะได้มาอยู่ในส่วนของ Storage ตรงนี้นะครับ ก็คือตัว MySQL ตรงนี้นะครับลำดับถัดไปนะครับ ให้เราลาก node ที่ชื่อว่า MySQL นี้ออกมานะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เราจะมาสร้าง Connection ให้กับตัว node ของเรานะครับ กดมาที่รูปดินสอตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ host นะครับผมก็จะใช้เป็น หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดหนึ่ง เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับที่ผมใช้นะครับ เป็น localhost ตรงนี้นะครับ พอร์ตนะครับก็เป็น สามสามศูนย์หก นะครับ user นะครับผมจะใช้เป็น root นะครับ ผมสร้างไว้เป็น root ส่วน password นะครับผมไม่ได้ใส่นะครับ จากนั้นนะครับ database นะครับก็ให้ชื่อว่า database ที่เราจะไปดึงข้อมูลมานะครับ ผมชื่อว่าเป็น เอช เอ็ม ไอ นะครับ ผมก็จะใส่ข้อมูลเป็นในส่วนของ database เป็น เอช เอ็ม ไอ นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นชื่อของ connection ของเรานะครับ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ อันนี้ผมไม่ใส่นะครับ ผมกด add นะครับ ก็จะเห็นว่าตัว node นี้นะครับ ได้สร้างในส่วนของ connection ไว้ให้เราแล้วนะครับ หลังจากนั้นกด done นะครับ ลองกด deploy ดูนะครับ กด confirm deploy นะครับ ถ้าขึ้นคำว่า connected ตรงนี้นะครับ ก็คือสามารถที่จะเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลของเราได้แล้วนะครับ ลำดับถัดไปนะครับ ให้เราเอาตัว command ที่ชื่อว่า inject ตัวนี้ออกมานะครับ เพื่อที่จะทำเป็น trigger เรียกข้อมูลจาก database มานะครับ แล้วผมก็เอาตัว debug มา หนึ่ง ตัวนะครับ เพื่อที่จะไว้ดูว่าข้อมูลข้างในมีอะไรบ้างนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมจะมาเอาฟังก์ชันตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะใช้ในการเขียนเป็นตัวภาษา เอส คิว แอล นะครับ ในการดึงข้อมูลมานั่นเองนะครับ หลังจากนั้นผมจะดับเบิลคลิกไปที่ฟังก์ชันนะครับ ผมจะเขียน query ในการดึงข้อมูลนะครับ ผมจะใช้เป็น msg.topic นะครับ แล้วก็เป็นเครื่องหมายฟันหนูนะครับ ผมจะ select ข้อมูลมานะครับ โดยผมจะ select ข้อมูลทั้งหมดก็หมายความว่าผมจะเอาทั้ง temperature แล้วก็ humidity นะครับ from from table นะครับ ที่เราสร้างไว้ก็คือ data นะครับ ตรงตรงนี้นะครับ โดยผมจะเอามาแล้วก็จะให้มันเรียงและข้อมูลจากตัวล่าสุดขึ้นข้างบนนะครับ ผมก็จะใส่เป็น order by ไอ ดี นะครับ ds desc นะครับ หลังจากนั้นกด done นะครับ หลังจากนั้นผมจะลากเส้นของ node ต่างๆนี้นะครับ เข้าหากันนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ผมจะกด deploy กด confirm deploy หลังจากนั้นนะครับ ผมจะมาลองกด trigger ตรงนี้ดูนะครับ อาจจะเห็นว่ามี error นะครับ เดี๋ยวผมขอเช็ค order อ๋อผมเขียน order ผิดนะครับ Confirm deploy อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กด trigger ดูนะครับ อ่า จะเห็นว่ามีข้อมูลมาแล้วนะครับ ก็จะได้มา สอง ไอ ดี นะครับ เอ้ย สอง object นะครับ โดยจะเรียงจาก ไอ ดี ที่ที่อยู่ล่าสุดนะครับ ก็คือ ไอ ดี สอง แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น ไอ ดี หนึ่ง นะครับ มีข้อมูลออกมาแล้วนะครับ ก็คือจะเป็น temperature กับ humidity นะครับ มามีแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะเอาข้อมูลเหล่านี้ไปใช้งาน เราจะทำยังไง อ่า ผมจะเอาเป็นข้อมูลล่าสุดนะครับ ก็คือหมายความว่าเมื่อมีการเพิ่มข้อมูลเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ข้อมูลจะมาตัวล่าสุดจะแสดงขึ้นมานะครับ แล้วก็จะเป็นข้อมูลนะครับ ผมจะเอาแค่หนึ่งตัวนะครับ ผมมาเพิ่มในส่วนของ query นะครับ เป็น limit limit ตรงนี้ผมจะให้เป็นหนึ่งนะครับ แล้วก็กด deploy ดูนะครับ จะเห็นว่าข้อมูลที่ได้มาจะมีหนึ่งตัวแล้วนะครับ อ่า ก็คือตัว ไอ ดี สอง นะครับ ลำดับต่อไปนะครับ ถ้าผมอยากจะเอาข้อมูลเฉพาะที่เป็น temperature นะครับ ผมสามารถเอาฟังก์ชันนะครับ มาเรียกเฉพาะ temperature ได้นะครับ โดยผมจะใช้คำสั่ง msg จุด payload เท่ากับ msg จุด payload ก็คือเอา object ที่ศูนย์นะครับ โดยจะไปเอาตรง temperature นะครับ ประมาณนี้นะครับ ลองดูก่อนนะครับ อ่า ก็จะเห็นว่าข้อมูลของ temperature มาแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะเอาไปแสดงที่ที่เกจนะครับ ผมก็สามารถที่จะมาเลือกในส่วนของ dashboard แล้วก็มาเลือกเกจไปแสดงข้อมูลได้นะครับ โดยเกจเกจนะครับ ผมจะให้มาอยู่ที่แท็บ เอช เอ็ม ไอ นะครับ ผมจะสร้างแท็บขึ้นมาใหม่นะครับ ชื่อว่า เอช เอ็ม ไอ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะสร้างกลุ่มขึ้นมาหนึ่งกลุ่มนะครับ ให้ชื่อว่าเป็น temperature นะครับ สักสี่หลังจากนั้นผมจะกำหนดให้เกจไปอยู่ที่ เอช เอ็ม ไอ temperature นะครับ ผมตั้งชื่อ label เป็น temperature นะครับ unit นะครับ ผมจะให้เป็น ดอกจันสี่เป็นองศาเซลเซียสนะครับ ส่วน max นะครับ ผมจะให้เป็น หนึ่งร้อย ก็หมายความว่าในเกณฑ์นั้นนะครับ จะแสดงค่า ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย นะครับ ผมกด done กด deploy กด confirm deploy นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมกด trigger อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัว temperature ก็จะไปแล้วนะครับ ให้เรามาดูที่แถบ dashboard ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นกดตรงลูกศรตรงนี้ไปนะครับ ก็จะเห็นว่าข้อมูล temperature มาแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะให้ตัว humidity มานะครับ แล้วก็สร้างเหมือนเดิมนะครับ โดยมาสร้างกลุ่มไว้ที่แท็บ เอช เอ็ม ไอ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น humidity นะครับ ความกว้างก็ให้เป็น สี่ หรือว่าเป็นเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ผมให้เป็น สี่ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ทำเหมือนเดิมนะครับ โดย copy ฟังก์ชันมานะครับ หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ผมก็ copy ตัวอันนี้เลยนะครับ ผมขี้เกียจทำใหม่นะครับ ผมมาดูที่ฟังก์ชันนะครับ ผมมาแก้ตรงนี้นะครับ จากที่เราเอา temperature นะครับ เราก็เปลี่ยนเป็น humidity นะครับ หลังจากนั้นตรงนี้เราก็ก็มาแก้ไขข้อมูลนะครับ เป็นให้ไปอยู่ในส่วนของกลุ่ม เอช เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็เปลี่ยน label เป็น humidity นะครับ ก็ไม่ต้องแก้อะไร อันนี้จะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ความชื้นนะครับ จากนั้นกด done กด deploy กด confirm deploy นะครับ มาดูที่ debug นะครับ ข้อมูลจะออกมา สอง ตัวนะครับ เป็น ห้าสิบเจ็ดจุดหกหก ตัวนี้จะเป็นของในส่วนของ temperature นะครับ ส่วน แปดสิบเก้าจุดแปดห้า จะเป็นในส่วนของ humidity นะครับ มาดูที่ dashboard นะครับ อ่า ก็จะเห็นว่ามีข้อมูล temperature แล้วก็ humidity ขึ้นแล้วนะครับสำหรับการนำข้อมูลจาก MySQL มาแสดงที่ Node Red ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยนะครับ สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ รบกวนเพื่อนๆนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะให้แจ้งเตือนไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องของเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ